นะคันนี้ไม่รวมป้ายนะครับ ย้ำไม่รวมป้ายนะ ป้ายไม่เกี่ยวนะครับ แต่ให้ดูฮะแสงมันย้อนกลับมาเนาะผมพยายามเอาออกมาให้เห็นกัน ชัดๆเลยนะว่าสวยมากๆ Civic FD นะ 1.8S นะ Airbag ABS เกียร์ออโต้สีดำปี 2010 นี่ล้อสวยมาก รถสวยมากนะครับ บอกเลยนะ ใครจองก่อนได้ก่อนนะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะ มีคันเก่าเอามา turn ได้นะครับ คันนี้เป็น Honda Civic FD นะ ไฟท้ายแปดเหลี่ยมนะ 1.8S Airbag ABS นะครับ เกียร์ออโต้สีดำปี 2010 รถสวยมากๆนะครับ เป็น โฉมแล้วอะ โฉม <laughs> ลิ้นพันกันแล้วอะโฉม Minor Change นะครับ ไฟท้ายแปดเหลี่ยม มีเสน่ห์สุดๆ ผ่อนเบาๆ สบายๆนะครับ ในราคา 299,000 บาท KDD นะฟรีดาวน์กันไปเลยนะ ตกค่างวดอยู่ที่ 6,510 บาท ไม่เห็นนะ เดี๋ยวไปดูภายในกันนะ วันนี้ก็มีฝุ่นบ้างเล็กน้อยนะ อากาศมันแห้งเนาะ นะสีดำก็จะเห็นชัดหน่อยนะ แต่รถสวยมาก บอกเลยนะ มาพร้อมกับล้อแม็กขอบ 17 นะยางมิชลินเต็มๆเลย ล้อสวยสวยมากครับผม ลายนี้นะ แล้วก็ ข้างหน้าเนี่ย ไฟเนี่ย ผมไม่รู้ว่าเขารมดำหรือเปล่านะ หรือว่าติดฟิล์มนะครับ ไม่แน่ใจ แต่สวยมากนะฮะ หล่อมากนะครับ ตรงนี้มันจะเห็นแบบ สีเหมือนสีชานิดๆนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าติดฟิล์มหรือรมดำนะ รมควันมา ลมผมพูดถูกไหมเนี่ย <laughs> แต่สวยดีครับ สวยมากนะ คือแต่มันออกแดดมันก็จะ แต่ถ้าในคลิปผมไม่แน่ใจว่าเห็นหรือเปล่านะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกนะ ย้ำป้ายไม่เกี่ยวนะครับ สีดำก็จะเห็นฝุ่นเกาะชัดหน่อยนะครับ ช่วงนี้อากาศแห้งด้วย นี่ฮะ ล้อสวยมากครับผม ยางนะครับมิชลินไพลอต สปอร์ต 4นะครับ โอ้โห ตัวนี้ ยอดนิยมเลยนะ นะฮะ เต็มๆกันไปเลย Airbag ABS ครบนะฮะ กระจกปรับพับไฟฟ้านะครับ ติดฟิล์มนะ กระจกข้างไฟฟ้า นะฮะ ภายในเบาะผ้าสวยงาม สะอาดสะอ้าน นี่ครับ สวยงาม สวยทุกจุดอะ เดี๋ยวว่าโม้เอ้า ล็อกกระจกเหรอ เดี๋ยวสักครู่ฮะ มันชัดบ้างเป็นบางครั้งเนาะ อันนี้เป็นกล้องมือถือนะ มันต้องคอยจับปรับโฟกัสตลอดนะครับ ตะกี้กระจกล็อก นี่ทำงานได้ดีครับ สมบูรณ์ แอร์แบ็กนะครับ เป็นเบาะผ้านุ่มๆสะอาดสะอ้านครับผม พร้อมพรม สวยมากครับผม เป็นอีกหนึ่งคันที่สวยจริง นะ Civic เนาะ ด้านหลังลงได้เท่านี้คือสุดแล้วนะครับ แถว2ก็ประมาณนี้ครับสะอาดมากนะครับดูดีมากเลยครับนี่ฮะนุ่มมีวางแก้วน้ำนะครับ รถเป็นรถขนาดกลางใช้งานดีคนนิยมเยอะ นี้ไม่รู้ต่อกี่เจนแล้วตอนนี้71แล้วมั้ง นะยางก็อย่างดีเลยนะมิชลินไพลอตสปอร์ต4 215/45 R17 นะดอกยางเต็มๆนะดิสเบรก4ล้อ ABS ครบ นี่วันนี้ได้ออกมาเจอแดดเต็มๆนะชัดมากบอกเลยเติมน้ำมัน E20 ได้ด้วย นะ คันนี้ไม่สวยตรงไหนก็เอาปากกามาวง <laughs> แถมไฟท้ายแปดเหลี่ยมนะตัวยอดนิยมคนชอบเอาไปแต่งนี่ เดิมๆก็สวยนะครับพอไปแต่งเพิ่มเนี่ยแต่งนิดแต่งหน่อยคือหล่อ แต่งนิดแต่งหน่อยก็คือแรงนะครับ ป้ายไม่เกี่ยวนะป้ายไม่ ได้อยู่ในนี้นะครับ ท่อผมไม่รู้นะ ว่าท่ออะไรแต่ว่า ก็สวยดีนะไม่ได้ลั่นอะไรนะได้แต่ถ้าเหยียบรอบสูงๆเนี่ย ก็อาจได้อรรถรสได้อรรถรส สมองผมเบลอแล้ว <laughs> ได้อรรถรสอยู่นะเดี๋ยวผมจะลองเบิ้ลให้ฟังวันนี้พี่เพียไงก็ไม่รู้นะ นี่ครับทำงานได้ดีครับลงได้สุด ก็สนใจยังไงรบกวนโทรโดยตรงนะครับ 085 249 1987 นะครับโอนจองได้นะครับ พอโอนจองปุ๊บเนี่ยมาดูรถไม่ถูกใจเซ็นไฟแนนซ์ไม่ผ่านคืนเงินจองนะครับ มีรถคันเก่าเอามา turn ได้ครับพี่คันนี้สวยมากผม firm เลย สวยมากสวยจริงๆนะถ้าดูแล้วก็ ดูใครดูแล้วมั่นใจคือมาดูเหอะพี่แต่ถ้าใครเพิ่งดูนะลองดูหรือผ่านมาลองแวะเข้ามาดูได้ครับว่าสวยจริงไหม นะเดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกัน มาดูด้านท้ายนะครับ นี่ อุปกรณ์แม่แรงเครื่องไม้เครื่องมือยางอะไหล่นะครับ อยู่ครบเก็บไว้อย่างดีนะดูสวยงามดูสะอาดสะอ้านดูดีมากๆนะครับนี่ สวยงามครับนี่ โอเคเดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกันครับเครื่อง 1,800 cc iVTEC นะครับ เติมน้ำมัน E20 ได้ ซื้อเงินสดก็รับรถพร้อมเล่มได้เลยนะฮะ ออกรถก่อนปีใหม่รับไปเลยน้ำมันเต็มถังนะครับวันรับรถ สวยงามสะอาดสะอ้านดูดี วันนี้ก็เพลียๆหน่อยนอน ช่วงนี้นอนไม่ค่อยหลับนะ พลิกไปพลิกมากว่าจะหลับพี่เอ้ย สวยครับมาดูได้เลย นะสะอาดสะอ้านดูดีมาก คือแสงมันได้อะแล้วมันชัดมากผมว่าพี่เห็นชัดแน่นอน คือผมขยับออกมาให้พี่ ตรงมีแสงเลยอะ เมื่อกี้มันจอดอยู่ในร่มใช่ไหม ก็ขยับมาตรงนี้เลยนะสวยงาม โอเคเดี๋ยวไปดูภายในกันต่อเลยครับ Civic FD นะครับคันนี้เลขไมล์133,000นะครับรอบเครื่องยนต์นิ่งนะฮะ ว้าว ได้ยินเสียงท่ออยู่นะครับพอสนุกสนานนะไม่ลั่นมาก แต่ได้อรรถรสแน่นอน โว้ โอ้ ใช้ได้เยี่ยมนะครับกระจกพับไฟฟ้านะครับ วู้ แทบไม่ได้ยินเสียงมอเตอร์เลยนะ ทำงานได้ดีครับสมบูรณ์นะฮะ ออโต้ฝั่งคนขับนะครับนี่ ทำงานได้ดีลื่นนะ พวงมาลัย multifunction นะครับสวยมาก H แดงนะโลโก้แดงด้วย นะดูสวยงามสปอร์ตมากขึ้นนะแอร์แบ็กครบ นะนี่ดูปุ่มที่สีสวยมาก นะฮะ นี่สวยจริง แจรีโมทนะนี่ พวงมาลัยสามก้านสวยๆเลย มีคันเก่าเอามา turn ได้ครับผมนี่มีช่อง USB ด้วยนะทำมาดีมากนะไฟตัดหมอกนะ central lock ล็อกกระจกอะไรมีหมดเลย นะครบ นะ นี่ USB ช่องสวยมาก อันนี้คือชอบนะ ผมชอบมาก นะฮะดูดีมากนะครับ ตรงตัว 1 2 3ติดแล้ว นะฮะ พร้อมจอ Android สวยๆนี่ เอาไปลงได้นะครับ มี Navigator นะเชื่อมต่อ Wi-Fi ก็เป็น Navi แผนที่ ระบบนำทางได้อย่างดี นะครับ จอสวยงามสวยมากลงตัวนี่ แจ่มมากนะครับ อันนี้คือไม่มีอินเทอร์เน็ตไม่ได้เชื่อม เรดิโอนะ มันจะย้อนแสงอันนี้จะชัดเลยถ้าผมบังแสงนะ ทำงานได้ดีครับ
ท่าเรือกรุงเทพ น้ำทะเลคลื่น
ปิดเลย ผมจะเป็นลมที่ไม่ไหวนะเพลียๆวันนี้นะ ขออภัยด้วยแต่รถสวยครับเฟิร์มแอร์นะครับแอร์ประมาณนี้สวยงาม มันย้อนแสงเนาะเดี๋ยวผมลองบังแสงให้ นะฮะ นะช่องเก็บเหรียญใส่เหรียญเล็กๆน้อยๆวางแก้วน้ำโหน้องมันพาทามาสมันแผบเลยใส่ของเล็กๆน้อยๆได้ไม่ใช่ก็ปิดนี่ นะ เท้าแขน นี่ แสงไม่ได้โฟกัสไม่ได้ ไฟติดนะครับ พลังหมดแล้ววันนี้ หมดเรี่ยวหมดแรงไฟติดนะฮะ สวยมากโอ้ลืมเดี๋ยว เปิดเครื่องเสียงอีกครั้งหนึ่ง นี่ฮะ
2414 0100 อีกหมายเลขหนึ่งคือ 024140102 นั่นเป็นข่าวประชาสัมพันธ์ช่วงแรกของรายการในวันนี้
พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะปรับตรงนี้ได้เลยนะฮะนี่ ตั้งปรับตรงนี้ได้เลยนะนี่ ผมก็ไปกดตรงนู้นเนาะ
พักกันสักครู่
ก็จะให้ดูว่าจอสัมผัสได้ด้วยแล้วก็ปรับจากปุ่มตรงนี้ได้ด้วยนะครับ
และกลับมาพบกันในช่วงที่ 2 ของรายการค่ะ
แต่เราต้องเซตช่องไว้ก่อนนะ หรือไม่เราก็กดค้างไว้นะครับนี่มันจะสแกนหากดตรงช่องค้างไว้ นี่ฮะ เพิ่มเสียง อันนี้เบสหนักเลย <laughs> อันนี้มาเซตเอานะ
เธอคงไม่รับฟัง รักคงยังไม่พอ
สรุปเลยนะครับสรุปเลยคันนี้เป็น Honda Civic FD 1.8S Gear Auto Airbag ABS ครบสีดำปี 2010 ในราคา 299,000 บาท เครดิตดีฟรีดาวน์นะครับ ตกค่างวดอยู่ที่ 6,510 บาท มีคันเก่าเอามาเทิร์นได้ นะโอนจองได้มาดูรถไม่ถูกใจเซ็นไฟแนนซ์ไม่ผ่านคืนเงินจองทุกบาททุกสตังค์นะครับ ย้ำว่ามีรถคันเก่าเอามาเทิร์นได้กระบะวีโก้สีแคป4ประตูอีซูซุดีแม็กเทิร์นได้หมดนะครับ เบอร์ 085 249 1987 นะครับกิจนะครับ เดี๋ยวฟังท่อกัน นะ อ่ะลองฟังดูครับหนึ่ง ไม่รู้ได้ยินเปล่านะ2 3 ไม่ลั่นครับแต่ว่าได้อรรถรสในรอบสูงนะ ของผมก็ประมาณนี้นะไม่ลั่นแต่ว่าขับมัน นะครับได้อรรถรสสวยลงตัวหรือถ้าไม่ชอบ FD ก็ขยับไป FB คันนู้น นะ FB คันนู้นสวยดี นะมีเดี๋ยวลิงก์ท้ายคลิปเดี๋ยวผมจะลงไว้ให้แต่คันนี้ก็ โอ้โหสวยมากๆอ่ะนะนี่ ชอบมาก โอเคนะครับ ย้ำเบอร์อีกทีหนึ่ง 085 249 1987 นะออกรถก่อนปีใหม่รับไปเลยน้ำมันเต็มถังวันรับรถนะครับ สำหรับวันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ เอาไปเลย